ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นค้อนน่ะ แปลว่าอะไร ฝันเห็นค้อนเป็นฝันไม่ดีนะจ๊ะ ท่านกำลังจะเจอกับคนที่จะเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ ให้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วย มีเรื่องเจ็บตัว ตอนนี้มีคนกำลังปองร้ายท่าน ฝันเห็นค้อนเนี่ยนะ เหมือนกับว่ามีคนน่ะ เหมือนพยายามตั้งตัวเป็นศัตรู มีคนพยายามตั้งตัวเป็นคู่อริท่าน มีคนพยายามตั้งตัวเป็นศัตรู เพราะว่าเขาอิจฉาที่ว่าท่านเนี่ยมีชื่อเสียงในสายงานน่ะที่มากกว่าเขา ฝันเห็นค้อนเนี่ยคือเตือนให้ระวังนะว่า คือตอนนี้มันมีคนน่ะพยายามจะทำตัวเป็นคู่แข่งในสายงานของท่าน ให้ระวังจะประสบความผิดหวังในการเจรจา การเจรจาไม่ราบรื่น เลขนำโชค แปดแปด แปดหก แปดหกแปด แปดหกแปด ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูไพ่ทาโร่ว่าฝันเห็นค้อนเนี่ยแปลว่าอะไรฝันเห็นค้อนแปลว่ามีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ท่านมีดวงที่จะได้แฟนเป็นพ่อม่าย จะมีพ่อม่ายมารักมาชอบ ท่านมีเกณฑ์จะได้เงินก้อนแบบฟุกๆ มีเกณฑ์ถูกหวย ช่วงนี้มีคนน่ะนินทาว่าร้ายหาเรื่องจ้องจับผิดท่าน ท่านจะต้องระมัดระวังตัว เพราะมีคนน่ะแต่งเรื่องใส่ร้ายนินทาท่านอยู่ มีคนจ้องจับผิดแต่งเรื่องใส่ร้ายนินทาท่านอยู่ ท่านจะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทำสังฆทานยาแล้วอะไรๆก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดี ท่านใดอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้นค่ะ